นี่ครับการบูรณะรถเก่า <laughs> isuzu Elfin ครับ ตอนนี้ช่างกำลังถอยรถนะครับเพื่อเอาตูดเข้ามา เพราะว่าสถานที่แคบ
เครื่องแน่นมาก
นี่ สตาร์ทง่ายนะครับสตาร์ทง่ายมาก
คันใหญ่ดีนะ
โอ้เบอร์เริ่มเลยนะ
โอเคจะกลับรถใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเอาตูดเข้าไปไง นี่ครับ isuzu Elfin เพื่อสิกลับเอาดากเข่านะสิทีเคาะดากแต่ว่าเคาะหัวต่อ <laughs> นี่ครับ มันจอดโดนเนี่ยเนาะมันต้องย่ำซอยนะ นี่ครับ นี่ครับที่ถอยนะครับเอาดากเข่าไป เคาะช่วงหลัง นะครับ ประมาณนี้